สวัสดีครับผมพบกับผมทอมเมืองกาญจน์นะครับกับ คลิปพระเครื่องนะครับผมกับคลิปพระเครื่องวันนี้ ผมจะทำคลิปพระเครื่องพระท่ากระดานนะครับผม ซึ่งมี ผู้ติดตามผมนะครับไม่อยากเรียกว่า เอฟ ซี นะครับที่ติดตามและได้ดู คลิปพระท่ากระดาน ก่อนหน้านี้และขอให้ผม ทำแยกนะครับทำแยกพระท่ากระดานองค์ที่เห็นกันอยู่นะครับอันนี้เป็นพระท่ากระดานของ อาจารย์วัดนะครับหรือว่าหลวงปู่วัดนะครับแห่งวัด ท่ากระดานนะครับอำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรีนั่นเองนะครับผม ดูครับ กรอบก็ จะมีรอยร้าวข้างหน้านิดหน่อยนะครับผมแต่ว่า ให้ดูสนิมนะครับสนิมแดง นะครับสนิมแดงตรงองค์พระนะครับไม่ว่าจะเป็นตรง ใต้ฐานนะครับซอกนะครับตามซอกรักแร้ตาม ซอกหน้าแข้งของพระหรือแม้กระทั่งตรงหน้าตานะครับสนิมขึ้นสวยมากนะครับพระองค์จริง สวยมากจริงๆดูครับ ผมจะตะแคงให้ดู สวยนะครับพระองค์นี้นะครับเพื่อนๆขอให้ทำคลิปแยกมาหน่อยนะครับผมทำคลิปแยกให้แล้วนะครับ ดูครับพระองค์จริงสวยมากนะครับผมต้องบอกเลยว่าสวย สวยจริงๆมีประสบการณ์แล้วด้วยนะครับรุ่นนี้นะครับ ก็ ชาวศรีสวัสดิ์ นะครับแต่ส่วนมากจะไม่ค่อย เอ่อใช่เกี่ยวกับ เรื่องร้ายเอ่อเรื่องแบบว่า อาฆาตพยาบาทด้วยการมาบุกยิงอะไรกันมากนะครับก็จะเป็นเรื่องอุบัติเหตุทางรถยนต์นะครับแล้วก็อุบัติเหตุทาง ทางแพนะครับทางแพทาง ล่องน้ำทางเรืออย่างเงี้ยครับพระท่ากระดาน ของหลวงปู่วัดหรือว่าอาจารย์วัดเนี่ย ท่านทำให้แคล้วคลาดนะครับมาหลายท่านแล้วนะครับคนพื้นที่นี่ จะรู้กันดีและค่อนข้างห่วงแหนนะครับผม นะครับ ค่อนข้างห่วงแหน ดูครับ สวยนะครับผม มีความนึกนุ่มของเนื้อตะกั่วนะครับนึบ นะครับแล้วก็สนิมแดงนี้กินลามมาแบบ จะทั่วองค์พระเลยครับถ้าใช้กล้องส่องนี่คือสนิมแดงที่ กำลังจะเกิดใหม่ ครับ มีเยอะมากนะครับเยอะมากจริง ส่องดูจะรู้เลยว่าเนื้อค่อนข้างเก่านะครับค่อนข้างเก่าเลยเพราะใช้ตะกั่วเก่าด้วยนะครับ ดูครับเพื่อนๆ ตรงนี้ นะครับ สวยนะสวยนะผมก็ยังใช้อยู่ นะครับผม ผมบอกราคาได้นะ ราคาสูงสุดสำหรับ คนที่กดติดตามหรือว่าไม่อยากเรียกว่า เอฟ ซี เท่าไหร่ก็สำหรับ เอฟ ซี ผมก็ได้นะครับ เกือบห้าร้อยคนเนี่ยมีคน ขอเช่า พระท่ากระดาน หลวงปู่วัดองค์เนี้ยผมเนี่ยในราคา สองพัน บาท นะครับ แต่ผมยังไม่ได้ปล่อยนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจ นะครับรู้แล้วว่าราคาที่ผมได้สูงสุดขนาดนี้ คือ สองพัน บาทนะครับ สู้ขึ้นมาหน่อยนะครับสู้ขึ้นมาหน่อย หลายท่านคงอาจจะบอกว่า พระยังไม่ดังมากไม่มีอะไรมาก สองพัน แพงไป อันนี้ผมก็ไม่ได้ห้ามความคิดนะครับแต่ว่า ไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับผม เพราะว่าอย่างที่ผมเคยบอกหลายคลิปแล้วว่า พระอยู่ที่ความพึงพอใจของผู้เช่าและผู้ซื้อ แล้วก็ผู้ขายนะครับผม ก็ ผมยืนยันว่าเป็นพระแท้นะครับตะกั่วเก่า นะครับผมสนิมแดงเนื้อพระสวย นะครับมีประสบการณ์แล้วทั้งสิ้นนะครับ ท่านใดสนใจติดต่อทอมเมืองกาญจน์เข้ามาได้เลยนะครับเบอร์เดิม ศูนย์ เก้า ห้า สาม เก้า แปด สอง ห้า สาม สาม นะครับผมสำหรับพระท่ากระดานนะครับ แห่งวัดท่ากระดานนะครับอำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรี <coughs> แล้วก็เดี๋ยวผมขอ นอกประเด็นนิดนึงสั้นๆนะครับผมสำหรับ เพื่อนๆ เอฟ ซี คนไหนที่ โทรมาหาผมนะครับผมแล้วก็บอกว่า จะเช่าหาพระท่ากระดานกรุวัดต้นลำไยนะครับแล้วบอกว่า คุยกันคืนหนึ่งแล้วก็เช้าบอกว่าเดี๋ยวติดต่อกลับ นะครับผม ก็ ไม่ได้ติดต่อผมกลับนะแล้วระหว่างนั้นก็มีลูกค้าท่านอื่นๆ นะครับที่เขาพร้อมจบ โอนเงินให้ผมอะไรก็สั่งผมก็จะส่งกันไป แล้วก็วันดีคืนดีก็ลูกค้าคนที่หายไปโทรกลับมาผม โทรกลับมาหาผมว่าพระ ยังอยู่บ้างไหม นะครับ ผมก็บอกว่าผมก็บอกไปว่าปล่อยไปแล้วส่วนหนึ่ง คราวนี้ก็ดูเหมือนจะมีอารมณ์ใส่ผมนะครับว่าเฮ้ยปล่อยไปได้ไงก็ลูกค้าท่านต้องเข้าใจนะครับว่าท่านไม่ได้ต่อท่านเงียบหายไป สองสาม วันอย่างเงี้ย เวลามีลูกค้าท่านอื่นติดต่อเข้ามาทอมเมืองกาญจน์ก็คงจะต้อง ให้คนที่พร้อมก่อนนะครับผมเพราะเพราะว่าไม่ได้วางมัดจำอะไรเลย นะครับผมขอเคลียร์ให้เข้าใจ นิดหนึ่งนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้ ต่อว่ากลับอะไรหรอกครับผมก็บอกว่าว่าใครพร้อมนะครับก็ รับไปได้เลยนิมนต์ไปได้เลยแต่ถ้าไม่พร้อมไม่สะดวกจะวางมัดจำทอมเมืองกาญจน์ไม่ได้ว่าเลยนะครับผม สำหรับพระก็คือใครพร้อม นิมนต์นะครับแสดงว่าพระก็ไม่อยากอยู่กับท่านสิ อืม ถ้าพระอยากอยู่กับท่านจริงๆยังไงพระก็ไม่หนีท่านไปหรอก นะครับผม โอเคครับ จะหกนาทีแล้วยังไงเดี๋ยวทอมเมืองกาญจน์จากไปก่อนนะครับคลิปนี้ลาไปด้วยพระท่ากระดานพิมพ์ใหญ่นะครับของหลวงพ่อสวัสดิ์นะครับแห่งวัดท่ากระดานอำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรี โอเคครับแล้วแล้วพบกัน คลิปหน้าครับผมมาดูกันว่าผมจะทำคลิปพระเครื่องอะไร โอเคครับสวัสดีครับ